ถามก่อน ออกมา5 ปีแล้วนะ
ไม่ครับ
โอเคเดี๋ยวประเด็นแรกนี้เอาที่ประชุมใช่ไหม
เนี่ย ไม่ใช่ครับที่ว่าไอ้
สรุปก่อน
ที่
การเปิดทางผ่านชั่วคราวช่วงเทศกาลเพื่อลดผลกระทบการขาดรายได้ของชาวบ้าน
สรุปเนี่ยแหละนะ เป็นตามระเบียบ
ขอให้สปท.
สปทลงในบันทึก
ลงในบันทึกตรวจร่วมให้ชัดเจน
เจน
ตามระเบียบว่าทางเทศบาลจะสามารถออกค่าใช้จ่ายได้อย่างไร ค่าใช้จ่ายอะไร ตัวนี้ค่าใช้จ่ายอะไร
คนเฝ้า
คนเฝ้า
คนเฝ้าตลอด 24 ชั่วโมง
แล้วคนเฝ้าไม่มีประสบการณ์ทำไง คนเฝ้านี่ของรถไฟไหมแล้วให้เทศบาลจ้าง
สั่งเดินรถอยู่ไหน
ไหนมาด้วยมา ไม่ทีนี้จะให้เทศบาล จ้างมา เมื่อเรามาจ้างนายกมานั่งอย่างนี้
ลง ไปเป็น
โอเคนะได้ยินนะ ได้ยินตอนนี้ประเด็นแรกนะเทรนนิ่งก่อน สองการเปิดเป็นทางผ่านถาวรวบชทสและกส
วบขวบข
โอเคตัวย่อนี่เป็นกรรมการโดยสบทเป็นผู้ช่วยเลขานุการสามารถ เอาเรื่องเข้าประชุมได้อย่างไร อันนี้ใครเป็นประธานกรรมการชุดนี้
ผู้ว่าฮะโดยตำแหน่ง
ผู้ว่า
ผู้ว่าโดยตำแหน่ง
ครับ
มีมาไหมเอกสารตัวนี้มีมาไหม
ต้องเห็นระเบียบ
ไม่ผมรู้ระเบียบมีไหม
คำสั่ง
คำสั่งตรงนี้มีไหม
ไม่ได้ติดมาไม่ได้
ที่ในคลิปผมมีในนี้ผมมี ของได้ถ่ายมาบ้าง เองถ่ายมาบอกผู้ว่าเป็นประธาน ใช่ผู้ว่าการจังหวัด
ผู้ราชการ
ว่าราชการจังหวัด
เองถ่ายมาไหม ถ่ายมานี่มีเดี๋ยวเราไปว่ากันต่อ
อ่า
นะเพราะว่ากรรมการมีโยธาจังหวัดมีทางหลวงมีชลประทาน นะครับ มีนี่ ไม่ใช่ เอาที่ระเบียบ ในที่คลิปที่ในไลน์ ไม่ใช่ในระบาดประชุมอันนี้มีนะท่านผู้ว่าการจังหวัดเป็นประธานเลขา ข้อ3
ไม่ไหว
ผู้รับจ้างนำแบบก่อสร้างตามสัญญานี่สัญญาอะไร
หมายถึงว่าสัญญาที่เป็นของก่อสร้าง
ของเรา
ตามแบบ
ใช่ไหม พร้อมราคาค่าก่อสร้างและชี้จุดที่จะก่อสร้างเพื่อให้เทศบาลตั้งงบประมาณในการก่อสร้างโอเค นี้สมมุติว่า เราตรงนี้ผ่อนปลนใช่ไหม ผ่อนปลนปุ๊บทีนี้เราจะสร้างถาวรชัดเจน นะจะไปชี้จุดว่าเราจะสร้างตรงไหนเป็นทางรอดที่เราคุยที่สภา ใช่ไหมแล้วเมื่อไปสร้างจุดตรงนั้นให้ชัดเจนแล้วปุ๊บรถไฟจะ ออกแบบมา สำรวจออกแบบว่าจะทำอย่างไรทำไงแล้วรถไฟถามว่าเขาไม่มีงบประมาณนี่จะให้ท้องถิ่น
ใช่
ตั้งงบประมาณได้ไหม นายกก็เลยนะ
คืออยากจะสอบถามเกิดวันนั้นเราประชุมที่รัฐสภาแล้วใช่ไหมฮะทีนี้วันนี้ ความรู้สึกผมเนี่ยรถไฟน่าจะมีคำตอบได้มาก นะฮะคือน่าจะมีคำตอบ คือเราก็ วันนั้นเราไปคุยเราก็เตรียมคำถามไปหมดแล้วนะฮะทีนี้วันนี้ ถ้าสมมติว่าเปิดได้อย่างเร็วเปิดอะไรยังไงค่าใช้จ่ายยังไงเนี่ยวันนี้สามารถตัดสินใจได้ไหมครับ ว่าเปิดได้ไม่ได้ นะครับ
ว่า ใช่ เราก็ระเบียบว่า ใช่ไหม
ชั่วคราวเหรอ
เปิดชั่วคราว
ใช้งานอย่าง
ถ้าชั่วคราวจะไม่ต้องผู้ว่าก็ได้
สามารถคุยได้ไหม ว่าอย่างเร็ว
เดี๋ยวเราไปสนุกกัน
เดี๋ยวไป
แค่บันทึกส่วนร่วมแล้วก็เสนอไปทางผู้ใหญ่เรา ลองกลับมาเพราะว่าเป็นแค่ชั่วคราวแล้วก็จำนวนวันต้องระบุว่าวันตั้งแต่วันไหนถึงวันไหน
โอเค เพราะท่าน รถไฟก็บอกแล้ว โอเคนะ
ที่เห็นที่พี่เห็นก็คือตัดมาเป็น แต่ว่าพื้นที่ไม่
ใช่แล้วก็ถนนอย่างนี้
มันจะชันมันจะอันตรายค่ะไม่ได้
อ๋อผมเข้าใจแล้ว slope น้อย
ถูกต้อง
slope
ก็ทำแบบนี้ก็ได้เพราะว่ามันก็อยู่ในเขตรถไฟหมดใช่ไหม
ไม่ คือทำอย่างผมว่าได้แต่ slope สองข้าง
ใช่
slope ขึ้นมานี่ slope ขึ้นนี้อันนี้ slope ขึ้นนี้ slope ขึ้นนี้แล้วแต่ใครจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ตัว นี้ใช้งบประมาณเท่าไหร่เนี่ยของกมอยู่
เข้า
ตัวนี้ประมาณ25 ล้านค่ะ
25 ล้าน
ไม่เป็นไรรับฟังไว้ก่อน เอาไว้ก่อน
งบรถไฟหมดแล้วถ้ามันเป็น slope ที่
ปิดโครงการแล้วเนาะ
รถไฟปิดโครงการแล้ว
ได้ คือเราทำถนนแล้ว
จุดนี้มันไม่มีแต่ต้นจุดนี้มันมีทางลอดแต่ต้น
ไม่ของโครงการ
พวกคุณโอเคไหม
โอเค
ยูก็ได้ใช่ไหมไม่ถ้ายูเทิร์นนี่ใช้ตังค์น้อยกว่าไหม ถ้าทำยูเทิร์นหมายความว่า
ที่ไหนอ่ะ
ทำยูเทิร์นอีกจุดทำเกือกม้าอีกจุดหนึ่งอ่ะ ใช้ตังค์น้อยกว่าไหม
แล้วแต่ เดี๋ยวว่ากันไป
มากกว่าอันนี้ไหม
ไม่มั่นใจว่า
มินิที่เราทำเท่าไหร่
ถ้าทำเกือกม้า
เกือกม้าจุดนี้ก็ผู้เรียกร้องก็โอเคใช่ไหม
ได้มันน่าจะขยับ
ชาวบ้านได้หมดได้หมดแหละขอให้มีทางเพราะไม่ใช่มาปิด
ถ้าเกือกม้าเนี่ยจะต้องคำนึงถึงหัวประแจไหมหรือทำตรงไหนก็ได้
ต้องคำนึง
ให้ห่างจากหัวประแจ200 เมตรไหมหรือว่า
ไม่เป็นในกรณีเกือกม้านะ
เกือกม้าเราไม่ได้ยุ่งแจมันข้ามไปเลย
มันใช้งบประมาณ
ฐานที่มันฐานมันต้องหนี
ไม่เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวค่อยว่าเป็นเรื่องเพราะว่า
เดี๋ยวเป็นทางเลือก
ในเรื่องแบบเนี้ยบางทีทางเนี้ยเขาตัดสินใจไม่ได้เพราะว่า
ข้อดีคือมันไม่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วม ไม่ต้องมาตั้งปั๊มเพื่อที่ดูดน้ำออก
ก็ดี ก็ถูกต้อง
ใช่ไหมมันเข้าไปได้ ก็คือเพื่อให้ความ